แม่หมอขอทำสามกองนะคะ เราจะได้งาน ที่เราไปสมัครไว้ไหมนะคะ เราจะได้งานที่เราไปสมัครไว้ไหมนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราจะได้งานที่เราไปสมัครไว้ไหมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไปดู กองหนึ่งกันก่อนนะคะ ชาวกองนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไปสมัครงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรที่เป็นต่างชาติต่างภาษา มีโอกาสได้สูงมากนะคะ มีโอกาส มีโอกาสได้เยอะมากๆอ่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็มีโอกาส มีโอกาสจะได้เหมือนกันนะคะ เป็นองค์กรที่เกี่ยว หรือว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ ที่ดิน นะคะ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ บ้านจัดสรรนะคะ อืม ตึก การโครงการนะคะ การทำโครงการ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ อืม คือหลากหลายมากนะคะ สำหรับสกองนี้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าเป็นบริษัทที่รวมหุ้นกันนะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกันนะคะ แม่หมอฟันธงว่าได้นะคะ แต่ถ้าเป็นบริษัทต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าลูกครึ่งนะคะ ได้แน่นอนเลย สกองนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกองสองกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไปสมัครงานไว้นะคะ จะได้งานที่ตัวเองไปสมัครไว้ไหม จะได้งานที่ตัวเองไปสมัครไว้ไหมนะคะ ได้ค่ะ ได้ แน่นอนนะคะ ได้แน่นอนเพื่อนๆ แล้วก็มีแนวโน้มว่ามันจะมั่นคงด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เพื่อนๆปรารถนาเนี่ยจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ เพื่อนๆเขาอาจจะเรียกตัวในเร็วๆนี้นะคะ ไปกองสามนะคะ กองสาม อืม ชาวกองนี้อาจจะต้องรอหน่อยนะ อาจจะต้องรอหน่อย ถ้ายังอยากได้ที่นี่อยู่นะคะ ที่ตัวเองไปสมัครนะคะ แต่อยากให้ เอ่อ อยากให้สมัครไว้อีกที่หนึ่งอะนะคะ อย่างน้อยก็ สักสามที่นะคะ อย่างน้อยสักสามที่นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆจะต้องผ่านไปให้ได้นะ สำหรับชาวกองนี้นะคะ มันอาจจะรู้สึกว่า energy มันนิ่งนะคะ energy นิ่ง แล้วก็รอคอยแบบ แบบมันเหมือนเขาจะรับเด็กที่ที่รู้จักกันก่อนน่ะนะคะ อย่างเช่น เอ่อ รุ่นน้อง หรือไม่ก็ญาติคนนั้นญาติคนนี้มาสมัครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครือข่ายเลยนะคะ ไม่รู้จักใครเลยในบริษัทนี้นะคะ บริษัทสำหรับชาวกองสามนะ มันจะได้ยากนะคะ มันจะได้ยาก แต่ถ้าเกิดว่ามีคนรู้จักก็ใช้เส้นมันจะง่ายมากเลยนะคะ สำหรับชาวกองนี้ แต่ถ้าไม่รู้จักใครเลยนะ แนะนำนะคะ ให้ไปสมัครเผื่อไว้เลยนะคะ ถ้าจะรอบริษัทนี้แล้วก็ จนกว่า เอ่อ พวกพ้องอะ ขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะคะอืม นะคะ งานที่เพื่อนๆที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปสมัครเนี่ยเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ การสื่อสารนะคะ การใช้เสียง การสนทนา การพูด การให้คำช่วยเหลือ ให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าแนะแนวความรู้ ให้ความรู้เขานะคะ หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้นะคะ เพื่อนๆชาวกองนี้ก็ทำได้นะ เป็นพลังงานที่เหมาะกับชาวกองนี้มากนะคะแต่ถ้าใครอยากจะไปสมัครอีกอันหนึ่งนะคะ งานที่จะเหมาะกับเพื่อนๆนะคะ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ อืม การติดต่อ การสื่อสาร การประชาสัมพันธ์นะคะ การอธิบาย เช่น เอ่อ เราจะอธิบายสินค้าชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอ่อ การสื่อสารนะคะ อาจจะเป็นทางด้านออนไลน์ก็ได้นะคะ งานออนไลน์ก็ได้ อันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับ การแข่งขันก็ได้นะ อะไรที่มันจะแบบว่า เอ่อ สถิติ ตัวเลข การแข่งขัน แล้วก็อีกอันหนึ่ง เป็นงานที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ อันนี้รับงานเองโดยตรงนะคะ ก็จะเหมาะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดวงให้นะคะ งานลงทุนก็ได้นะเพื่อนๆ ลงทุนก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้ความสามารถทางด้านนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะถามนะคะ ว่างานที่ไปสมัครไว้ที่มันเป็นแบบเออบริษัทในรูปแบบนั้นน่ะ มันค่อนข้างนิ่งเนอะ energy ค่อนข้างนิ่งนะคะ เพื่อนๆจะได้ก็ต่อเมื่อเขา เขาให้ตำแหน่งคนที่เขารู้จักเรียบร้อยแล้วอะนะคะ แล้วมันมีตำแหน่งเหลือเขาอาจจะเรียกเพื่อนๆ